เมืองจำลองขึ้นมาหนึ่งเมือง คนที่ชอบถ่ายรูปต้องชอบมากๆ เป็นที่ที่เขาถ่ายหนังถ่ายโฆษณาเยอะมากๆ ตรงนี้จะเป็นมุมมหาชนนะครับ หัวรถจักรนะครับ แล้วก็มีตู้หนึ่งตู้ เหมือนเราอยู่ในฉากหนังฉากละครอะไรเลยก็สวยดีครับ เสน่ห์ของที่นี่ก็คือการที่สะสมของเก่าไว้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆ แต่งตัวให้เข้ายุคเข้าสมัยแล้วก็มาถ่ายรูปกัน สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาถ่ายรูปสถานที่อยู่ที่หนึ่งนะครับ เขาจัดเป็นเมืองจำลองแบบว่าย้อนยุค ชื่อสตูดิโอชมเฌยครับ เป็นที่ที่เขาถ่ายหนังถ่ายละคร ถ่ายมิวสิกวิดีโอ ถ่ายโฆษณาเยอะมากๆเลยครับ มีหลายผลงานมากนะครับที่ถ่ายที่สถานที่แห่งนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมิวสิกวิดีโอของคนดังๆ ละครหนังต่างๆเนี่ยหลายเรื่องแล้วนะครับ เพราะว่าภายในเนี่ยเขาจัดในการเหมือนจำลองเมืองโบราณในการย้อนยุคครับก็คือมีไม่ว่าจะเป็นร้านค้าสมัยก่อนไม่ว่าจะเป็นร้านทองโรงจำนำร้านถ่ายรูปหมอร้านตัดเสื้อร้านตัดผมแต่ละร้านเนี่ยเขาก็จะมีการที่จะ สะสมอุปกรณ์ของเก่าเนี่ยใส่ในตู้ไว้ซึ่งตรงนี้หาดูได้ยากมากเสน่ห์ของที่นี่ก็คือการที่สะสมของเก่าไว้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆพอเขาเอามาตกแต่งกับห้องหรือเป็นร้านค้าต่างๆเนี่ยก็เลยได้อารมณ์เหมือนเราได้กลับไปย้อนยุคในสมัยก่อนจริงๆเลยครับ เวลาเราเดินเข้ามาชมเมืองนะครับก็จะมีหลากหลายมากเลยในสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีร้านขายยา มีร้านทำผม ซึ่งร้านทำผมผู้หญิงนี่ก็จะมีเห็นไหมเครื่องอบผมเนี่ยยังเป็นแบบโบราณมากเลย โต๊ะที่ทำผมถ้าเรามองอย่างนี้เราก็จะเห็นความเก่าได้เลยนะครับ ร้านขายเครื่องเขียน ก็จะมีหนังสือเก่าๆเห็นไหมหนังสือเก่าๆมีแบบเรียนมีเครื่องเขียนมีพู่กัน ร้านถ่ายรูป เราก็จะเห็นหลากหลายของกล้องที่เขาสะสมไว้นะครับเป็นกล้องสมัยก่อนที่เวลาถ่ายต้องคุมหัวอย่างเงี้ยฮะถ่ายเป็นภาพขาวดำฟิล์มแบบเก่านะครับเห็นไหมสำหรับใครที่เล่นกล้องตอนนี้มันก็หมุนกลับมาแล้วครับรับรองน้ำลายไหลแน่พอเห็นกล้องที่หลากหลายแบบนี้ ส่วนอันนี้เลยครับโรงรับจำนำเห็นไหมฮะ สำหรับใครที่ร้อนเงินเห็นมีทุกยุคทุกสมัยจริงๆเลยนะครับถ้าเราแบบร้อนเงินนี่แล้วก็มีของอะไรที่มีค่าก็สามารถที่จะเอามาวางเพื่อที่จะแลกเป็นเงินกลับไปใช้ได้ เดี๋ยวดูดิว่าเราจะมีอะไรที่จะมาจำนำตรงนี้หน่อย บริเวณนี้ก็จะเป็นจุดที่ถ่ายรูปสวยนะครับก็จะมีหัวรถจักรนะครับแล้วก็มีตู้หนึ่งตู้ มีชานชาลาสำหรับให้คนมานั่งรอรถไฟนะครับก็ถ่ายรูปสวย ตรงนี้ก็มีรถม้าด้วย ส่วนตรงนี้จะเป็นมุมมหาชนนะครับที่เวลาใครมาจะต้องถ่ายรูปกับตรงนี้ครับคือบริเวณหน้าโรงหนังนี่เองครับหลายๆคนคิดว่าคงจะเกิดไม่ทันโรงหนังที่เป็นทรงแบบนี้ครับเดี๋ยวนี้เห็นแต่โรงหนังอยู่ในห้างสรรพสินค้าหมดนะครับอันนี้เป็นโรงหนังยุคเก่าก็จะใช้คำว่าลาม่าลาม่า เวลาเราเข้ามาก็ต้องมาซื้อตั๋วที่บริเวณนี้แล้วก็เข้าไปตามรอบของหนัง ค่าดูหนังสมัยก่อนเนี่ยก็ เท่าที่ผมจำความได้นะ20 30 40 บาทอะไร50 บาทนี่แพงสุดแล้วครับโอ้แต่การดูหนังสมัยนี้นี่เห็นที่นั่งแต่ละที่แล้วโอ้ อยากจะเป็นลม ผมเคยมาเดินเที่ยวที่นี่อยู่ครั้งหนึ่งนะครับโอ้โหวันนั้นเจอนักท่องเที่ยวนะครับก็คือคนที่เขามาถ่ายรูปนี่แหละ แต่งตัวแบบจัดเต็มตามยุคตามสมัยแล้วแบบเขาให้ความร่วมมือมากเลยครับคือมากันเกือบ10 คนแล้วทุกคนแบบเหมือนแต่งตัวแบบเข้ากันหมดเลยเวลาเราเข้ามาเนี่ยเหมือนเราอยู่ในฉากหนังฉากละครอะไรเลยก็สวยดีครับมาแล้วถ่ายรูปแบบนี้ผมว่าสวยเวลาออกมาปุ๊บมันเหมือนกับเราได้ย้อนยุคไปได้จริงๆเลย พื้นที่ก็ไม่เยอะมากแต่เรียกว่าจัดได้ลงตัว พอเราเดินถ่ายรูปกันได้สักพักหนึ่งเนี่ยครับเขาก็จะมี เรือนสีขาวซึ่งเป็นร้านกาแฟสำหรับใครที่อยากจะมาพักเหนื่อยนะครับอยากมาหาอะไรทานหิวน้ำหรือหิวข้าวเนี่ยก็มีอาหารด้วยนะครับเสร็จแล้วก็ค่อยไปเดินถ่ายรูปกันใหม่ มานั่งพักได้นะครับที่บริเวณที่นี่เขาก็จะมีเป็นร้านกาแฟนะครับมีร้านกาแฟมีอาหารทานง่ายๆเนี่ยให้เราสามารถที่จะทานได้นะครับมีเครื่องดื่มมีเบเกอรี่อีกแล้วขนมเค้กเบเกอรี่ต่างๆเนี่ยหิวก็มีอาหารนะครับจะเป็นอาหารจานเดียวหรืออะไรก็สามารถสั่งได้ ข้างในก็จะเป็นโซนของร้านกาแฟ ที่ชมเฌยเนี่ยครับเขาจะทำสตูดิโอเนี่ยเหมือนกับเป็น เมืองจำลองขึ้นมาหนึ่งเมืองเลยก็มีการจำลองเพียงแต่ว่าเขาย้อนยุคเนี่ยเอาของเก่าเนี่ย มารวมๆกันคนที่ชอบถ่ายรูปนี่ก็ไม่ควรจะพลาดนะครับแต่งตัวให้เข้ายุคเข้าสมัยแล้วก็มาถ่ายรูปกัน มาหาที่ถ่ายรูปสวยๆคลายเครียดกินกาแฟก็อย่างน้อยก็เป็นการผ่อนคลายความเครียดได้บ้างแหละครับ